ทำไมต้องทำธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทกฤษณาอินเตอร์นะคะวันนี้ต้องขอแนะนำเลยค่ะบริษัทกฤษณาอินเตอร์เป็นบริษัทหนึ่งที่พวกเราชาวทีมอีเกิลวูดได้มาตัดสินใจ plug in กับบริษัทนี้นะคะซึ่งบริษัทกฤษณาอินเตอร์เขามีจุดเด่นในการที่เราจะเอาไปทำการตลาดหรือว่าในการที่เราจะมาช่วยกันนะคะมาร่วมกันทำธุรกิจแล้วเกิดผลลัพธ์แล้วก็เป้าหมายต่างๆเนี่ยฮะจะประสบความสำเร็จด้วยบริษัทกฤษณาอินเตอร์มีองค์ประกอบมากพอนั่นเองนะคะองค์ประกอบต่างๆที่เป็นจุดเด่นในบริษัทกฤษณาอินเตอร์เนี่ยนะคะ ที่เราจะมาแนะนำเลยวันนี้หรือว่าพวกเราตัดสินใจหนึ่งแหละนะคะก็คือเรื่องของบริษัทกฤษณาอินเตอร์นะคะมีวัตถุประสงค์เป้าหมายหรือว่าปณิธานของท่านประธานคุณวิรัตเกียรติไพบูลย์เนี่ยฮะมีอยู่5ข้อด้วยกันที่ปณิธานนี้นะคะเป็นเป้าหมายสูงสุดของบริษัทเลยที่จะช่วยกันขับเคลื่อนไปอันแรกเลยก็คือเรื่องของสมบัติของชาติดูไหมคะว่าสมบัติของชาติเนี่ยคือเรื่องของอะไรฮะนวัตกรรมที่เป็นกฤษณาเนี่ยค่ะนะคะที่บอกเลยค่ะว่าเรานะคะเป็นนวัตกรรมที่เป็นคนไทยรายแรกของโลกเอามาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆให้พวกเราเป็นตัวกลางในการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นนวัตกรรมนี้นะคะถือว่าเป็นสมบัติของชาติเนื่องจากว่าชาติไหนบนโลกใบนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะได้นวัตกรรมนี้ไปทำผลิตภัณฑ์ต่อยอดนั่นเองนอกจากของคนไทยนะคะอันที่2คือเรื่องของธุรกิจเครือข่ายสีขาวนะคะอันนี้เป็นปณิธานที่เราเล็งเห็นแล้วว่าปณิธานนี้น่าจะทำให้พวกเราเนี่ยค่ะมั่นใจในจุดยืนที่เราจะได้ขับเคลื่อนธุรกิจเครือข่ายนะซึ่งบอกเลยไงว่าสบายใจแล้วแหละเข้ามาทำแล้วสบายใจแล้วก็รู้สึกแบบไม่มีอะไรลักแคะลักคางระคายใจนั่นเองนะที่จะขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นองค์ประกอบไอ้ข้อที่2ในปณิธานท่านประธานนี่ทำให้พวกเราโอ้โหเห็นความมั่นใจชัดเจนแล้วว่าถ้าเรามาทำธุรกิจเครือข่ายถ้ามันเป็นสีขาวซะไม่มีอะไรที่เป็นเทาดำนะคะมันก็ทำให้เราสบายใจในการที่จะขับเคลื่อนธุรกิจได้อย่างมั่นใจนั่นเองนะคะอันต่อมาคือนโยบายข้อที่3คืออะไรฮะนวัตกรรมกฤษณาซึ่งบอกแล้วว่านวัตกรรมนี้นะคะเป็นนวัตกรรมที่โดดเด่นหนึ่งเดียวเป็นอัตลักษณ์นะคะที่ ผลิตภัณฑ์เนี่ยหาคู่แข่งนะทางตรงไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าเราได้มาเป็นส่วนร่วมและมีโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ได้มาขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักนะคะแล้วเราเป็นคนสื่อสารแรกๆเนี่ยโอกาสทางธุรกิจเนี่ยมันกว้างมากๆที่เราจะได้เข้ามาร่วมนะคะเพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะว่านวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่ทรงคุณค่าที่ควรที่จะเข้ามาขับเคลื่อนช่วยกันนั่นเองนะคะเราเลยเอาข้อนี้มาตัดสินใจเป็นข้อแรกๆเลยละกันนะคะข้อที่4ของท่านประธานก็คือเรื่องของ การช่วยให้ผู้คนได้มีรายได้นะคะก็คือมีงานมีอาชีพเสริมหรือว่าหลักนะคะหรือว่าอยากจะมาปลั๊กอินทำเป็นธุรกิจจริงจังกับบริษัทเนี่ยก็สามารถทำได้เลยเนื่องจากว่าทำไมธุรกิจนี้ถึงสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้คนนะคะบอกเลยค่ะว่าถ้าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือ จะหารายได้เนี่ยบางคนก็มีแนวทางทิศทางที่แตกต่างกันนะคะบางคนมีทุนไม่เยอะแต่ มีประสบการณ์มีอะไรฮะมีความรู้มีความสามารถเฉพาะด้านก็จะไปแล้วฮะเป็นพนักงานประจำบางคนมี แนวคิดในการที่จะขับเคลื่อนตลาดนะคะปรับสินค้าอะไรบางอย่างก็ไปเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นเจ้าของ Product หรือว่าเจ้าของกิจการอะไรของตัวเองนะคะก็แล้วแต่แต่ธุรกิจนี้นะคะเป็นธุรกิจที่บริษัทนะคะสามารถที่จะสร้างสรรค์นะคะหลังบ้านให้กับพวกเรานะคะชาวผู้บริโภคทั้งหลายที่จะผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจหนึ่งแหละนะคะการที่จะมาทำธุรกิจนี้ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะถ้าใครมีต้นทุนในการที่จะเป็นตัวเงินนะคะเอาไปทำธุรกิจนะคะแค่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นต้นๆก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับบริษัทนั้นได้แล้วนั่นเองนะคะแล้วธุรกิจนี้นะคะมีแต่การพัฒนาค่ะนะพัฒนาหน้าบ้านหรือว่าการที่เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปสื่อสารแล้วก็ทำให้เกิดผลลัพธ์กลับมาก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้คนได้ที่จะมีรายได้กับธุรกิจนี้นั่นเองนะคะอันสุดท้ายปณิธานของท่านประธานคือว่าคืนกำไรให้แก่สังคมซึ่งเราเห็นเลยว่านะคะนอกจากเรามีแต่อะไรฮะนอกจากเราจะได้ให้ประโยชน์กับการขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์แล้วเรายังมีผลลัพธ์ส่วนที่เราได้เอามาแบ่งอีกนะคะไปคืนกำไรสู่สังคมช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสนะคะช่วยเหลือกลุ่มเด็กกำพร้าอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะไปบำเพ็ญประโยชน์ให้กับ สาธารณชนได้นั่นเองนะอันนี้ก็เป็น5ปณิธานของท่านประธานที่เราได้ตัดสินใจมาอยู่กับบริษัทกฤษณาซึ่งจุดเด่นของเนี่ยเป็นอัตลักษณ์มากเรื่องนวัตกรรมที่มีผลิตภัณฑ์จากนวัตกรรมกฤษณาหนึ่งเดียวในไทยและในโลกนั่นเองที่เราได้ตัดสินใจมาร่วมกันขับเคลื่อนที่นี่กับบริษัทกฤษณาอินเตอร์ค่ะ